วันนี้เพื่อนพามาค้นพบร้านเด็ดที่ฉันไม่เคยกิน ร้านนี้บอกเลยว่าเด็ดมากสายเนื้อห้าม
แถมยังเป็นบุฟเฟ่ต์แบบกินไม่อั้น
วันนี้มาร้าน nikusho light โครงการวันวันอเวนิวนนทบุรี เพื่อนนัดมากินข้าวที่นี่ทุกคน นางบอกว่าต้องมากลางวันนะเพราะตอนเย็นคนเยอะมาก นางสั่งมาให้แบบไม่อั้นเลย เริ่มจากตัวแรกวากิว rib roast steak เอ ห้า วันนี้พิถีพิถันการย่างโดยเพื่อนเราเองจ้า นี่ย่างเสร็จคือเนื้อฉ่ำๆแบบนี้แทบไม่ต้องเคี้ยวเลย ส่วนตัวนี้คือลิ้นบุปผาเป็นลิ้นวัวย่างบอกเลยกรอบนอกนุ่มในนุ่มกรุบกรุบกินกับซอสเกลือของเขาอร่อยมาก เคล็ดลับคือบีบมะนาวลงไปคือมันจะได้อีกรสชาติเลยอะอร่อย
ส่วนตัวนี้เป็นวากิวเซอร์รอยสเต็ก
ย่างจีกับกระทะแบบร้อนๆตัดแล้วกินแบบพอดีคำจิ้มกับไข่สดคือแบบฟินมาก
และตัวนี้ห้ามพลาดวากิวพรีเมียมฮารามิ เอ ห้า
ฉันสั่งตัวนี้เพิ่มไปสามจานละลายในปากเลย ส่วนตัวนี้วากิว rib cap ยากิสุกี้บอกเลยจิ้มกับไข่คือแบบฟินมาก อร่อยแบบตะโกนตายไปเลยจ้า ดูมันที่ออกมาจากตัวน้องคือแบบโอ้โห จิ้มกับไข่ดิบทานได้ของเขาคือแบบละมุนมาก ระหว่างนี้เพื่อนฉันย่างไม่หยุด มาดูโซนซาซิมิกันบ้าง ฉันสั่งมาเยอะมากคำนี้ recommend เลยซูชิยุเกะหอมเนื้อสุดๆ อร่อยละมุนต่อกันที่แซลมอนซาซิมิเขามาสดๆแบบนี้เลย และมาชิ้นพอดีคำจิ้มโชยุซอสคือแบบฟินอิคุระช็อตกับอิคุระแซลมอนช็อตก็มาหรือจะเป็นซูชิเนื้อ เอ สี่ burn ไฟ ใครอยากกินเป็นข้าวแกงกะหรี่เขาก็มีนะหน้าเนื้อก็มาตักได้เลย เอามาทำเป็นด้งใส่ไข่แดงเยิ้มๆแบบนี้ก็ฟิน ที่เนี่ยเชฟทำอาหารอร่อยมากทุกคนแล้วเนื้อทุกอย่างก็คือนำเข้า เนื้อว่าดีแล้วอาหารทะเลที่นี่ก็คือสดมาก เพื่อนบอกคำนี้ต้องโดนย่างมันปูร้อนๆราดบนเนื้อ ฉันกินแบบไม่พูดไม่จาเลยจ้า จานนี้ก็ทีเด็ดวากิวทัฟเฟิลยุเกะต้องลองอร่อยมาก นี่เป็นการกินครั้งแรกแล้วบอกเลยต้องมีครั้งที่สองแน่นอน วันนี้บอกเลยเพื่อนพามาเปิดโลกมากร้านนี้มันอร่อยจริงๆทุกคนแถมยังเป็นบุฟเฟ่ต์ด้วยปิดท้ายด้วยวาราบิโมจิที่นี่ทำอร่อยมาก ตามด้วยไอติมอีกสองลูก อย่าลืมมาลองนะทุกคน nikusho light จริงไปลอง